สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2567 สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศพื้นค่ะพายุไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่ายางิปกคลุมอยู่บริเวณของทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวลีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจพบเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในบริเวณของชายฝั่งของจังหวัดชุมพรและชายฝั่งนาชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สถิงผะนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางบริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงหนักในบริเวณของจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 35.5 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะและอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะวัดได้ที่ 24.0 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอผาแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานี24 ชั่วโมงค่ะว่าตั้งแต่ 7 โมงเช้าหรือว่าจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้ค่ะโดยบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ 9.1 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกค่ะจะเจอกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะพัดปกคลุมบริเวณของทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งค่ะไปดูรายจังหวัดกันค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะจะมีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะจะมีฝนอยู่ที่40%ของพื้นที่ค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ24จนถึง26องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 30-34 องศาเซลเซียสขอพี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะจะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลไปนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรค่ะและตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะจะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลไปจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรค่ะขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาพอากาศ7วันข้างหน้าค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะวันนี้นะคะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะแต่ตั้งแต่วันที่7จนถึงวันที่12กันยายนค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 กันยายนค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะ และพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน